กินทุเรียนมาเลยังไงให้อร่อย มากินอยู่ร้านเลยจ้า พาแม่มาเลย แม่มาหาสามอาทิตย์ จ่มอยากกินทุเรียนสามอาทิตย์แล้วบ่พามากินจักเทื่อ อยู่นี่มันก็สิมีข้าวลอดช่อง ทุเรียนเนาะ ไอศกรีม ข้าวลอดช่องใส่ทุเรียนก็มีจ้า มาแล้วเราก็เลือกเนาะจ้า เลือกสายพันธุ์เลยว่าเราสิกินพันธุ์ใด เราเอา เอ็กซ์ โอ เนาะจ้า
X O one or two?
อ่า I see first. พิกัดทุเรียนเราทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ หน้าตาพันธุ์นี้ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า สีบ่เหลืองคัก หน่วยนี้ก็สิประมาณโลนิดนิดจ้า โลหกขีด เอาอีกหน่วยหนึ่ง หน่วยเดียวบ่อิ่มดอกจ้า มากับแม่สองคนตกผู้ละหน่วยพอดี เลือกเลยจ้า ให้เพิ่นเลือกให้ เราเลือกบ่เป็นเนาะ บ้านเพิ่น บ่แม่นทุเรียนบ้านเรา พู้นน่ะ สับจึ๊บจึ๊บแบบมืออาชีพเลยจ้า เห็นบรรยากาศร้านแล้วเนาะจ้า ขายเทิงข้าวลอดช่อง ทุเรียน ไอศกรีม ข้าวลอดช่องใส่ไอศกรีม น้ำมะพร้าว หลายแนวจ้า ร้านนี้เขาเจ้าขายแบบของหวานเนาะ ผู้ใดกินข้าวแลงแล้วก็สิดิ่งมานี่ล่ะจ้า มาหากินทุเรียน จักโลอ้าย จักโลไปเบิ่งอยู่โต๊ะจ้า เอ้า คือบ่เอิ้นข้อย เอาแล้วแต่มึงแหล้ว กูผ่าให้แล้วมึงก็นำมาโลดเป็นหยัง ว่าซั้น พ่อใหญ่อันนี้แหม นี่ล่ะจ้าบรรยากาศร้าน ผู้ใดอยากปาร์ตีทุเรียนก็มานั่งกินอยู่ร้านกับหมู่กับครอบครัวจ้า ผู้ใดอยากห่อเมือเรือนก็ใส่กล่อง เอาไปแช่ช่องฟรีซจักหน่อยให้มันแข็งเย็นเย็นมันจั่งสิแซ่บจ้า เราอยากปาร์ตีเนาะ มากินอยู่นี่คนหลาย เห็นคนแล้วมันจั่งแซ่บตั่วจ้า ไปกินผู้เดียว ลี้กินมันบ่แซ่บ นี่แหละหน้าตาของพันธุ์ เอ็กซ์ โอ เนาะ โอเค มันคือเป็นสีเม็ดใหญ่ใหญ่น้อบัดนี้ แซ่บอยู่ดอกคิดว่า บ่เคยกินพันธุ์นี้จ้า เคยกินมูซังคิง เคยกินอิหยัง ดี ทเวนตี้โฟร์ อิหยังบุจำบ่ได้
Ambil gambar man. At least mau tengok saya makan durian dia. Nih, ambil.
เอ็กซ์ โอ พันธุ์ เอ็กซ์ โอ จ้ะ เป็นหวานๆขมๆ คือจั่งชะนีบ้านเราแหละ แต่ว่าชะนีบ้านเราสีมันสิแบบ
Papa.
เหลืองก็ ใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าต้องกินไอ้นี่ หยิบกินอยู่นี่เลยเนาะ เขาเจ้ากินจั่งซี้เลยจ้ะ กินคนละหน่วยกับแม่ย่า อยากกินบักทุเรียน สามอาทิตย์แล้วมาฮอดบ่ได้กิน ชะนีบ้านเฮา นี่ล่ะจ้าหน้าตาของมูซังคิงจ้า พันธุ์ทุเรียนอยู่นี่เนาะ โลละเจ็ดสิบแปดสิบริงจ้า สีทองเหลืองอร่ามเป็นตาแซ่บจั่งซี้ล่ะจ้า งวดนี้ถูกเลขน้อยกินส่ำนี้ไปก่อนเนาะแม่ งวดหน้าให้ข้อยถูกเลขหลายหลายข้อยสิซื้อพันธุ์นี้ล่ะให้กิน ข้อยก็อยากกินอีกอยู่มันแซ่บพันธุ์นี้
Oh,
หวานหวานขมขม
Brunei ah.
ทุเรียนมาเลเขาเจ้าบ่กินแข็ง เขาเจ้ากิน อ่อนๆ
Masih sikit lah.
อ่อนอีกอ่อนค่ะโคตรเหลวเลยล่ะจ้า ถึงมาเมื่อ ไม่ยาวให้มักทุเรียน อืม
Ah.
เอามา <laughs> If not finish กระเป๋า
Yeah.
Oh, I think you can finish. อืม Bitter ล่ะ sweet bitter.
Yeah.
อร่อยไหมคะแม่
Yeah, very nice. Um,
แม่แม่ is is the mother.
huh? Mother?
Thai language แม่
Yeah, I mean, very nice.
แม่บอกอร่อยนะคะ กินต่อจ้ะ กินมาคนละหน่วย แม่กินมาละหน่วยหนึ่ง อามี take more. <laughs> Tonight cannot sleep.
Hey, enough, enough.
ลองทำอีกมา
<laughs>
มามาเล่ใหม่ๆ
You bring Cece makan here, how you?
เดี๋ยว มามาเล่ใหม่ๆอู้ ขี้เดียดกินมาเป็นจ้ามันเหลว อยู่โดนไป กินได้ แซ่ซองฟิต กินแบบไอศครีม แปดสิบเหรียญ three something
Three kilo something.
Three five two สามโลกว่าจ้ะแปดสิบเหรียญ ตีเป็นเงินไทยคูณคูณเจ็ดคูณแปดนะ ประมาณ
Mau barai sekarang?
ผมก็หาว่ากว่าห้าร้อยกว่าบาทสองหน่วย
Awesome.
บอสค่ะ อันนี้บอสนะคะ บอสมาจ่ายตังค์บอสไม่กินนะคะ
<laughs> No, no.
<laughs> พิกัดของทุเรียนนะคะ